สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอ้วนน้อยซอยหนึ่งครับและเหมือนเคยนะครับวันนี้พบกับผมเกาลัดพร้อมกับหนังสนุกๆที่เลือกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับสำหรับหนังวันนี้นะครับชื่อเรื่องว่า Fatal Vacation ครับเป็นหนังปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ครับเป็นเรื่องราวของกลุ่มทัวร์กลุ่มหนึ่งที่ต้องเดินทางไปพบเจอกับความเถื่อนกลุ่มนักท่องเที่ยวฮ่องกงนั้นเดินทางไปที่ฟิลิปปินส์เขาจะต้องเจอกับนรกแบบไหนเรามาติดตามชมกันนะครับและก่อนที่จะไปชมครับขอเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยการเข้าไปกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ เริ่มเรื่องเรามารู้จักกับแคนดี้ไกด์สาวคนสวยที่กำลังเตรียมตัวไปทำงานนำนักท่องเที่ยวกลุ่มทัวร์เดินทางไปที่ฟิลิปปินส์ในครั้งนี้ซึ่งแม่ของแคนดี้ก็เป็นห่วงลูกสาวตลอดเวลาที่ต้องเดินทางตัดภาพมาที่สนามบินซึ่งนักท่องเที่ยวก็มารวมตัวกันเพื่อจะไปขึ้นเครื่องกับกลุ่มทัวร์แคนดี้ก็ทำการแจกพาสปอร์ตและคอยดูแลความเรียบร้อยให้กับคณะทัวร์ทุกคนเป็นนักท่องเที่ยวหลากหลายอาชีพที่จะขึ้นเครื่องไปด้วยกันซึ่งแต่ละคนก็มาเจอกันที่สนามบินมีทั้งรู้จักกันมาก่อนและก็ไม่รู้จักกันด้วยแต่หนึ่งในกลุ่มทัวร์ก็คุยกันว่าการเดินทางครั้งนี้มีดาราสาวซึ่งเดินทางไปด้วยก็คือเซนไอเปาและหลินฮุยลีสองสาวเดินทางแต่งตัวสวยมาสดใสส่วนนักท่องเที่ยวกลุ่มผู้ชายก็มักจะคุยว่าอยากจะเดินทางไปหาสาวฟิลิปปินส์สักคนไว้แก้เหงาข้างกายเช่นกันจากนั้นกลุ่มทัวร์ทุกคนก็เดินทางมาถึงปลายทางซึ่งมีบ๊อบไกด์หนุ่มจอมทะเล้นที่รอรับนักท่องเที่ยวอยู่ที่ปลายทางแคนดี้ก็ส่งต่อลูกทัวร์ให้กับบ๊อบได้ดูแลต่อจากนั้นบ๊อบก็พาลูกทัวร์ขึ้นรถทัวร์ไปเที่ยวชมรอบเมืองก่อนเป็นอันดับแรกและค่อยๆบรรยายเรื่องราวต่างๆให้นักท่องเที่ยวฟังระหว่างที่นั่งอยู่บนรถทัวร์และบ๊อบก็แนะนำให้ลูกทัวร์รู้จักกับผู้ช่วยของเขาซึ่งก็คือเรนแมนเขาเป็นคนแคระตัวเตี้ยมาช่วยบ๊อบทำงานเป็นผู้ช่วยในครั้งนี้ด้วยหลังจากนั้นบ๊อบและเรนแมนก็พาลูกทัวร์ร้องเพลงกันบนรถอย่างมีความสุขจนมาจอดที่จุดถ่ายรูปแห่งหนึ่งลูกทัวร์ก็มาถ่ายรูปกันตามปกติซึ่งบ๊อบก็แนะนำว่าลูกทัวร์ทุกคนสามารถถ่ายภาพและสามารถซื้อของตรงนี้ได้แต่มันก็แปลกตรงที่ว่าในการเดินทางครั้งนี้มีทหารอยู่สองข้างทางเต็มไปหมดเหมือนกับว่ากำลังมีเหตุการณ์บ้านเมืองที่ไม่ปกติอยู่แต่ที่แปลกมากกว่านั้นก็คือบ๊อบบอกกับลูกทัวร์ว่าสามารถซื้ออะไรก็ได้จากทหารไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือแม้กระทั่งอยากจะซื้อปืนก็ได้ ต่อมาพอนักท่องเที่ยวกำลังวุ่นวายอยู่กับการถ่ายภาพและซื้อของอยู่นั้นบ๊อบกับแคนดี้ไกด์ทัวร์สองคนก็เดินออกมาคุยกันแคนดี้บอกว่าลูกทัวร์ที่มาเที่ยวในครั้งนี้บางคนก็เป็นกลุ่มคนไม่ดีเป็นคนเถื่อนชอบทำตัวประหลาดแต่บ๊อบก็บอกว่ามันไม่แปลกเพราะครั้งที่แล้วเขาก็ยังรับคณะทัวร์แต่เขาก็เจอพวกดิบๆเถื่อนๆมาเที่ยวด้วยเหมือนกันบางคนแค่ต้องการมาช้อปปิ้งแต่บางคนก็ต้องการมาหาผู้หญิงไปนอนด้วยแค่นั้นซึ่งบ๊อบบอกว่าเขาสามารถจัดหาให้ได้เพราะนักท่องเที่ยวที่มาส่วนใหญ่ก็เงินหนากันทั้งนั้นและเขาก็ได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะมากด้วยแค่ต้องรู้จักตามใจลูกค้าแค่นั้นเองแคนดี้ได้ฟังบ๊อบอธิบายแล้วก็เหมือนจะเข้าใจได้ตัดภาพมาที่ดาราสาวสองคนที่กำลังยืนถ่ายภาพกันอยู่นั้นก็มีลูกทัวร์สองสาวอีกกลุ่มหนึ่งมายืนนินทาดาราสาวอยู่แล้วดาราสาวสองคนนั้นก็เดินเข้ามาพอดีพวกเขาก็เลยมีปากเสียงกันนิดหน่อยจนแคนดี้เข้ามาห้ามก็เลยแยกย้ายกันขึ้นรถเพื่อเดินทางต่อไป ทิ้งให้ทหารสองคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นตัวล่อนจ้อนเพราะว่าลูกทัวร์พากันซื้อเสื้อผ้ากับกางเกงของทหารไปหมดหลังจากนั้นรถทัวร์ก็เดินทางต่อไปเรื่อยๆมีการหยุดพักรถเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ซื้อของกินและซื้อของฝากส่วนตัวบ๊อบเองก็แอบชอบแคนดี้และพยายามจะอยู่ใกล้แคนดี้ตลอดเวลาเมื่อรถจอดบ๊อบก็แนะนำให้แคนดี้รู้จักกับน้องสาวอีกคนนึงซึ่งบ๊อบรับมาทำงานที่ร้านขายของด้วยเธอชื่อว่าฟ้าแม่ค้าสาววัยรุ่นหน้าตาน่ารักที่บ๊อบรับเข้ามาทำงานเพราะเขารู้สึกถูกชะตาต่อมาถึงเวลาอาหารเย็นของคณะทัวร์ซึ่งลูกทัวร์แต่ละคนก็กินอาหารเย็นกันอย่างอร็ดอร่อยบ๊อบก็คอยดูแล take care ทุกคนตามปกติมีการแสดงเล็กๆน้อยๆให้กับลูกทัวร์ได้ดูกันด้วยแม้ว่าลูกทัวร์กลุ่มหนึ่งจะเดินทางออกไปเที่ยวผับที่อยู่ข้างๆส่วนอีกกลุ่มก็นั่งทานอาหารอยู่ที่ร้านระหว่างที่ลูกทัวร์กลุ่มที่ไปเที่ยวผับเดินกลับมาพวกเขาก็ได้เดินสวนกับคนกลุ่มหนึ่งมีรูปร่างแข็งแรงกำยำคล้ายกับทหารและเดินไปอย่างไม่สนใจใครจากนั้นลูกทัวร์กลุ่มหนึ่งกำลังเต้นอยู่ที่ร้านอาหารแต่โชคร้ายที่ลูกทัวร์กลุ่มนี้ดันไปกินอาหารร้านเดียวกับกลุ่มผู้ก่อการร้ายที่นัดคุยกันไปซื้อขายอาวุธกันที่ตึกข้างๆร้านอาหารบังเอิญว่าตำรวจในฟิลิปปินส์ก็ได้ข่าวเรื่องนี้มาพอดีรถตำรวจก็เลยพุ่งเข้ามาจอดที่หน้าร้านอาหารนี้เพื่อจะทลายกลุ่มผู้ก่อการร้ายและบุกเข้าไปยิงพวกมันแต่พวกมันก็ยิงสู้กลับเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวแต่ร้านอาหารที่อยู่ใกล้ๆลูกทัวร์ฮ่องกงกำลังสังสรรค์อยู่นั้นกลับไม่ได้ยินอะไรเพราะว่าเสียงเพลงเสียงกลองก็ดังกลบเสียงปืนไปหมดจนกระทั่งการแสดงจบลงมื้อเย็นสิ้นสุดบ๊อบกำลังจะพาทุกคนขึ้นรถทัวร์แต่รู้สึกว่าทำไมคนน้อยก็เลยให้เรนแมนไปตามคนที่เหลือในร้านอาหารแต่การยิงไล่ล่าและการยิงกันระหว่างตำรวจและผู้ก่อการร้ายนั้นยังไม่จบพวกมันต่อสู้กับตำรวจและพยายามที่จะหนีเอาตัวรอดทั้งที่พวกมันก็ตายกันไปหลายคนกลุ่มลูกทัวร์ทุกคนขึ้นไปนั่งบนรถทัวร์ก็เลยตกใจมากหมอบลงตามคำสั่งเพื่อหนีลูกกระสุนกันวุ่นวายและพวกก่อการร้ายมันก็จับลูกทัวร์ทั้งรถเป็นตัวประกันเพื่อหนีตำรวจที่กำลังไล่ล่าอยู่และมันบังคับให้คนขับรถนั้นขับออกไปหลังจากนั้นรถทัวร์ก็เดินทางไปจอดในป่าแห่งหนึ่งที่ห่างไกลผู้คนตอนนี้ทุกคนปลอดภัยดีเพราะพวกผู้ก่อการร้ายจับตัวลูกทัวร์เป็นตัวประกันลูกทัวร์ก็เริ่มหงุดหงิดแล้วก็เลยเถียงกันบนรถและเถียงกับบ๊อบด้วยว่าพวกเขาจะทำยังไงดีเพราะผู้ก่อการร้ายพวกนี้มันโหดร้ายมากและพร้อมที่จะฆ่าทุกคนได้ทุกเมื่อหลังจากที่เถียงกันว่าจะเอาตัวรอดยังไงดีก็มีกวงชายวัยกลางคนคนหนึ่งในกลุ่มลูกทัวร์ที่อาสาหาทางออกเพื่อทุกคนในครั้งนี้เพื่อที่จะเจรจากับพวกผู้ก่อการร้ายแต่กวงเดินลงรถทัวร์ไปพูดแค่คำว่าสวัสดีเท่านั้นแซมหัวหน้าของพวกมันก็ชักปืนยิงเข้ามาที่กลางหน้าผากของกวงท่ามกลางสายตาลูกทัวร์คนอื่นๆที่ตอนนี้ตกอยู่ในอาการหวาดกลัวสุดขีดว่าแทบจะไม่มีหวังแล้วจากนั้นพวกผู้ก่อการร้ายมันก็ขึ้นมาที่รถทัวร์เพื่อทำให้ตัวประกันสงบลงด้วยการยิงปืนขู่จากนั้นพวกมันก็คว้าตัวแคนดี้ขึ้นมาหวังจะเอาเป็นตัวประกันให้ทุกคนอยู่ในความสงบและบังคับให้แคนดี้ร้องเพลงแต่บ๊อบที่เป็นห่วงแคนดี้ก็เลยบอกกับผู้ก่อการร้ายว่าเขาเป็นไกด์ของทัวร์นี้เดี๋ยวเขาจะเป็นคนร้องเพลงแทนแคนดี้เองแล้วกลุ่มลูกทัวร์ทั้งหมดก็จำเป็นต้องร้องเพลงทำท่าทีเหมือนมีความสุขตามคำสั่งของพวกมันเพื่อที่จะเอาตัวรอดแล้วมันก็บังคับให้ขับรถออกไป จนกระทั่งผู้ก่อการร้ายเดินทางมาถึงจุดหมาย มีลักษณะคล้ายกับหมู่บ้านแห่งหนึ่ง หัวหน้าพวกมันก็พาลูกทัวร์ทุกคนเดินเข้าหมู่บ้านมา และพวกคนในหมู่บ้านก็เริ่มเดินเข้ามาฉกของมีค่าจากลูกทัวร์แต่ละคนไป เรียกได้ว่าหมู่บ้านนี้เป็นโจรกันทั้งหมู่บ้าน และลูกทัวร์ก็ถูกจับขังไว้รวมกัน ซึ่งงานบ๊อบก็รู้มาว่าที่พวกผู้ก่อการร้ายทำแบบนี้ เพราะว่ามันต้องการจับลูกทัวร์เป็นตัวประกัน เพื่อให้มีข้อตกลงกับรัฐบาล ซึ่งเป็นการกระทำที่ยิ่งใหญ่ระดับประเทศเลยทีเดียว ทางด้านของรัฐบาลที่ตอนนี้กำลังวางแผนเข้าไปช่วยเหลือตัวประกัน เพื่อให้ตัวประกันทั้งหมดปลอดภัย ทหารของรัฐบาลก็พูดคุยกันว่า ตอนนี้พวกมันกำลังกดดันรัฐบาลอย่างหนัก เพื่อให้ได้ในสิ่งที่มันต้องการ แลกกับความปลอดภัยของตัวประกันทุกคน แล้วรัฐบาลเองก็กดดัน เพราะว่าญาติของตัวประกันและนักข่าวจากฮ่องกงก็กำลังติดตามเรื่องนี้อยู่ไม่ห่าง ว่ารัฐบาลของฟิลิปปินส์นั้นจะจัดการอย่างไง พอตกกลางคืนตัวประกันทุกคนก็เริ่มหมดแรง ทุกคนถูกขังไว้ด้วยกันจนเริ่มหิว มีหญิงสาวคนหนึ่งเข้ามาเสิร์ฟอาหารให้กับตัวประกัน คนนั้นก็คือหญิงสาวที่ชื่อว่าฟ้า บ๊อบตกใจมากว่าฟ้านั้นเป็นพวกเดียวกันกับผู้ก่อการร้าย ทางที่บ๊อบนั้นเคยช่วยเหลือเธอมาก่อนแท้ๆ ซึ่งข้าวที่เอามาให้ตัวประกันกิน มันก็แค่ข้าวกับผักเหลือๆเท่านั้น บ๊อบก็เลยพยายามทำให้ลูกทัวร์รู้สึกไว้วางใจ เพราะลึกๆแล้วเขาคิดว่าตัวเองเป็นต้นเหตุที่ทำให้ลูกทัวร์ทุกคนต้องมาเจอเรื่องเถื่อนๆแบบนี้ ตัดภาพมาที่แพทและจูดี้สองสาวผมสั้นที่เป็นเพื่อนกัน เดินทางมาเป็นลูกทัวร์ในครั้งนี้ แพทพยายามที่จะปลอบใจจูดี้และให้จูดี้กินข้าว แต่จูดี้เริ่มรู้สึกอึดอัดและไม่พอใจ เธอจึงไม่ยอมกินข้าว ก็เลยตะโกนออกมาว่าอยากจะกลับฮ่องกง แล้วก็เตะถาดข้าวจนกระจาย พวกก่อการร้ายได้ยินมันก็เลยเข้ามาผลักแพทและจูดี้จนล้มลง แต่เห็นว่าจูดี้เป็นสาวสวยหุ่นดี ก็เลยเกิดมีอารมณ์ขึ้นมา พวกมันก็เลยลากจูดี้ออกจากกลุ่มตัวประกันทุกคนไป เพื่อนำไปปู้ยี่ปู้ยำอย่างโหดร้ายทารุณ ซึ่งเป็นฉากที่รุนแรงเอามากๆพอเสร็จความต้องการมันก็เอาร่างของจูดี้กลับมาโยนและขังไว้กับคนอื่นๆเหมือนเดิมเช้าวันต่อมาแซมหัวหน้าผู้ก่อการร้ายก็เดินเข้ามาบอกกับตัวประกันทุกคนว่า ตอนนี้เขาต้องการยื่นข้อเสนอกับรัฐบาล ให้ปล่อยตัวพี่ชายของแซมแลกกับตัวประกันทั้งหมดที่นี่ ซึ่งรัฐบาลก็รับข้อเสนอนี้แล้ว และพวกมันก็จะปล่อยตัวประกันทั้งหมดกลับฮ่องกงเมื่อทำข้อตกลงแลกเปลี่ยนกันสำเร็จ แต่ตัวประกันทุกคนต้องทำตามคำสั่งจากแซม สาวน้อยที่ชื่อฟ้าก็วิ่งมาบอกกับแซมว่าตอนนี้ถูกรัฐบาลหักหลังเข้าให้แล้ว พวกมันก็เลยจัดการฆ่าตัวประกันไปสองคน ทางด้านของนักข่าวฮ่องกงที่เดินทางมาฟิลิปปินส์เพื่อทำข่าว พวกนักข่าวก็พยายามสัมภาษณ์ญาติทุกคนของตัวประกันว่ารู้สึกยังไง แม้กระทั่งคนท้องที่มารอสามีที่เป็นหนึ่งในตัวประกัน พวกนักข่าวก็สัมภาษณ์เพื่อที่จะเอาข่าวเท่านั้น ไม่ได้สนใจความรู้สึกของญาติ คนท้องก็ให้สัมภาษณ์จนสลบไป แต่ก็ไม่มีใครสนใจเธอเลย ตัดภาพมาที่ตัวประกันที่ถูกขังไว้ ตอนนี้พวกเขาก็เริ่มมีความคิดที่จะหนี แบบไม่รอรัฐบาลมาช่วยแล้ว แล้วน้องฟ้าก็เอาข้าวมาเสิร์ฟให้ตัวประกันเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้ไม่ได้มีแค่ผัก แต่มีเนื้อมาให้กินด้วย แต่ถึงอย่างไรกลุ่มตัวประกันก็ยังคงเถียงกันอยู่ดี แต่บ๊อบก็สามารถแก้ไขสถานการณ์ให้ทุกคนอยู่ด้วยกันอย่างสงบได้ วันต่อมาในหมู่บ้านของผู้ก่อการร้าย มีคนตะโกนขึ้นมาว่าทหารกำลังมา ในหมู่บ้านก็เลยวิ่งวุ่นวายกันใหญ่ แล้วก็มีเสียงเฮลิคอปเตอร์ของทหารมาจริงๆ หนึ่งในตัวประกันเด็กคนหนึ่งวิ่งออกไปจากห้อง แล้วแซมก็อุ้มเด็กคนนั้นไว้ แต่ดูเหมือนว่ามีแค่เฮลิคอปเตอร์ผ่านมาเฉยๆเท่านั้นไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นแซมก็เลยพาเด็กชายกลับมาไว้ที่ห้องขังตามเดิมจากนั้นพวกมันก็พาตัวประกันทุกคนออกมากลางแจ้งแล้วก็บอกกับตัวประกันทุกคนว่าตอนนี้เหมือนข้อตกลงระหว่างพวกมันกับรัฐบาลฟิลิปปินส์นั้นจะไม่สามารถตกลงกันได้พวกมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องจัดการทุกคนโดยวิธีการของแซมก็คือให้บ๊อบไกด์ทัวร์ของเราในครั้งนี้เป็นคนถือปืนแล้วก็ลั่นไกปืนจ่อหัวลูกทัวร์ทีละคนกระสุนในปืนมีแค่หนึ่งนัดเพื่อจะเสี่ยงดวงว่าปืนจะลั่นนัดกระสุนที่ใครบ๊อบจ่อปืนมาที่คุณลุงแก่ๆเป็นคนแรกและลั่นไกปืนปรากฏว่าปืนไม่มีลูกคุณลุงก็เลยรอดชีวิตคนที่สองคือคุณป้าเธอก็รอดชีวิตคนที่สามคือเด็กชายแต่แซมบอกว่าให้ข้ามเด็กชายไปดูเหมือนว่ามันจะอ่อนไหวกับเด็กพอสมควรและคนต่อไปที่บ๊อบจ่อปืนก็คือชายหนุ่มลูกทัวร์แต่สุดท้ายเขาก็รอดชีวิตไปบ๊อบจ่อปืนไล่ยิงไปทีละคนแต่ก็ยังไม่มีใครตายจนปืนมาจ่อที่แคนดี้และบ๊อบก็รู้สึกได้ว่าครั้งนี้ปืนมันน่าจะเลื่อนไปตรงที่มีกระสุนแล้วถ้าลั่นไกออกไปรับรองว่าแคนดี้ต้องตายแน่นอนเขาก็เลยทิ้งปืนลงและยอมให้พวกมันรุมซ้อมจากนั้นชายหนุ่มชาวจีนสองคนที่มากับคณะทัวร์ก็เป็นคนที่กล้าหาญมากเขาทนดูบ๊อบถูกพวกมันซ้อมไม่ได้ก็เลยพยายามจะเข้ามาช่วยแต่สุดท้ายพวกผู้ก่อการร้ายมันก็โหดกว่าที่คิดแซมจัดการสั่งยิงชายหนุ่มชาวจีนสองคนนั้นทีเดียวด้วยกระสุนเพียงแค่นัดเดียวซึ่งนับว่าโหดร้ายแบบสุดขั้วเวลาผ่านไปห้าวันแล้วนักข่าวฮ่องกงก็รายงานเกี่ยวกับการจับตัวประกันของผู้ก่อการร้ายว่าตอนนี้มีคนตายเพิ่มขึ้นทางด้านของรัฐบาลฟิลิปปินส์ก็ได้จับตัวผู้ก่อการร้ายคนหนึ่งเอาไว้ซึ่งก็น่าจะเป็นพี่ชายของแซมซึ่งถูกทหารสอบสวนอย่างหนักแต่มันก็ไม่ปริปากบอกอะไรเลยกับทหารทำให้มันถูกฆ่าตายแต่ทหารตัดสินใจว่าจะเก็บเรื่องที่มันตายไว้เป็นความลับและเริ่มส่งคนให้ไปหาพิกัดหมู่บ้านของพวกมันเพื่อจะช่วยเหลือตัวประกันตัดภาพมาที่ตัวประกันทุกคนตอนนี้ก็ต้องรับมือกับพวกผู้ก่อการร้ายที่เมาไม่ได้สติและเดินตรงเข้ามาหาแคนดี้มันถูกใจแคนดี้มากและอยากจะเอาไปทำเมียพยายามที่จะคุกคามและจับตัวแคนดี้ออกไปจนกระทั่งอาลีสาวสวยใจกล้าที่มาทัวร์กับแฟนหนุ่มที่ชื่อว่าอาหัวรู้ทันพวกโจรว่ามันต้องการผู้หญิงอาลีเอาตัวเองเข้าแลกแทนตัวแคนดี้ทั้งที่ตัวเองก็กลัวเพื่อให้แคนดี้รอดจากพวกมันแล้วเธอก็ถูกพวกมันลากออกไปส่วนอาหัวก็ได้แต่มองตามแฟนตัวเองที่ถูกพวกมันลากออกไปด้วยความเจ็บใจจากนั้นอาหัวและตัวประกันที่เหลือก็มีเรื่องกันในห้องเสียงดังจนมีพวกมันหนึ่งคนถือปืนเข้ามาขู่ให้เงียบแต่ปู่คนหนึ่งในตัวประกันก็หยิบขวดเหล้าที่ตกพื้นไว้ขึ้นมาฟาดหัวมันจนสลบจากนั้นตัวประกันที่เหลือก็ยึดปืนของมันเอาไว้ต่อมาคุณปู่และตัวประกันที่เหลือก็เริ่มวางแผนที่จะหนีและออกไปช่วยอาลีหญิงสาวผู้กล้าที่ถูกพวกมันลากตัวไปเพื่อหวังจะผู้ยี่ผู้ยำคุณปู่เริ่มวางแผนหาทางหนีที่ไล่ออกจากหมู่บ้านนี้ส่วนอาหัวก็วางแผนว่าจะไปตามทางที่คุณปู่บอกแต่เขาต้องการไปช่วยแฟนสาวก่อนให้ทุกคนที่เหลือรออยู่ที่นี่พร้อมกันและบ๊อบก็ตัดสินใจไปกับอาหัวเพื่อช่วยอาลี อาหัวกับบ๊อบค่อยๆย่องไปที่กระท่อมอีกหลังเพื่อช่วยอาลีแต่ว่าไม่ทันแล้วตอนนี้อาลีกำลังถูกพวกมันลุมทำร้ายอาหัวอาลีและบ๊อบวางแผนซ้อนแผนเพื่อหักหลังพวกมันและรีบหนีออกมารีบตามมาสมทบกับตัวประกันที่เหลือที่ขึ้นรถทัวร์รออยู่แล้วแต่กลุ่มตัวประกันที่ขึ้นรถทัวร์นั้นพยายามสตาร์ทรถจนติดและหนีออกไปล่วงหน้าก่อนตามแผนที่วางเอาไว้ ทางด้านในหมู่บ้านตอนนี้เหลือตัวประกันแค่อาหัว อาลีและบ๊อบเท่านั้น ตอนนี้น้องฟ้าก็กลับมาช่วยบ๊อบทำให้ในหมู่บ้านของพวกมันนั้นวุ่นวายตายกันไปเยอะ สุดท้ายพวกมันก็เล่นไม้แข็งที่คิดจะใช้ปืนใหญ่เพื่อระเบิดทั้งสี่คนให้ตายหมด แต่กลุ่มที่ขึ้นไปอยู่บนรถทัวร์ก็ย้อนกลับมาช่วยไว้ได้ทัน พร้อมกับอาวุธครบมือที่พอจะขโมยจากพวกมันมาได้ ทำลายล้างหมู่บ้านและช่วยตัวประกันที่เหลือออกมาได้จนหมด ขณะที่อยู่บนรถทัวร์ทุกคนคิดว่ารอดแล้ว มีเพียงจูดี้เท่านั้นที่ตอนนี้บอบช้ำจากที่เธอโดนพวกโจรมันผู้ยี่ผู้ยำและทำร้าย พอมีหนึ่งในพวกโจรที่เกาะรถมาเพื่อจะขึ้นรถ จูดี้ก็เลยแค้น สละตัวเองกระโดดพาโจรนั้นตกรถลงไป พร้อมกับยัดระเบิดใส่ปากและระเบิดตัวเองไปพร้อมกัน ตัดภาพมาที่หมู่บ้านของผู้ก่อการร้าย และแซมหัวหน้าของพวกมัน ตอนนี้ทุกอย่างพังทลายมอดไหม้เพราะปืนและระเบิด ผู้คนล้มตายไปเป็นจำนวนมาก แต่ดูเหมือนว่ามันก็จะไม่ยอมแพ้ เพราะว่ามันนัดทุกคนให้เตรียมอาวุธอีกครั้ง ส่วนกลุ่มลูกทัวร์ทุกคนที่มีคุณยายขับรถทัวร์ออกมาจากหมู่บ้าน ก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว คุณยายบาดเจ็บหนัก คุณยายก็เลยขับรถไปชนต้นไม้ใหญ่ คนที่เหลือก็ตัดสินใจลงจากรถเพื่อจะหนี โดยทิ้งคุณยายไว้บนรถ และหวังว่าจะได้กลับมารับคุณยายอีกครั้ง จากนั้นกลุ่มลูกทัวร์ที่หลุดจากการเป็นตัวประกัน ก็รีบเดินทางตามที่คุณปู่ได้วางแผนไว้ จนมาถึงที่ถ้ำแห่งหนึ่ง พวกเขาก็หยุดพักเพื่อหาอาหารกิน และแยกย้ายกันไปหาฟืนเพื่อจะจุดไฟ ตอนนี้ทุกคนรอดมาและมีโอกาสได้พักผ่อนกันบ้าง จะมีก็แต่คุณปู่ที่ตอนนี้เสียใจมาก เพราะเขาเสียคุณยายไป และถึงแม้ว่าทุกคนจะรอดมาได้ ก็ยังมีความรู้สึกหวาดระแวงและหวาดกลัวอยู่ จนกระทั่งมีเด็กชายตัวน้อยหายตัวออกไปเพราะออกไปเดินเล่นข้างนอก โดยที่ไม่รู้ว่าพวกผู้ก่อการร้ายมันบ้าคลั่ง ถึงขนาดตามมาจนเจอตัวประกันอีกครั้ง จนไล่ฆ่าบ๊อบได้สำเร็จ และพวกมันก็ไล่ล่าตัวประกันด้วยปืนใหญ่ และขับรถตามตัวประกันที่เหลือไปติดๆ โชคดีที่สุดท้าย ตัวประกันที่เหลือหกคนไปเจอกับกลุ่มทหารที่รออยู่แล้วเลยรอดชีวิตกลับมาได้ ซึ่งก็ถือว่านี่เป็นการช่วยเหลือของรัฐบาลที่ล่าช้ามากเลยทีเดียว และทำให้ตัวประกันทั้งหมดเกือบตาย และทัวร์นรกครั้งนี้ก็จบลงครับก็เป็นหนังเก่าๆอีกเรื่องนึงนะครับที่เราได้เลือกมาเล่านะครับครับหนังปี หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับนับแล้วก็ได้ สามสิบ กว่าปีแล้วนะครับเรื่องเริ่มต้นขึ้นจากกรุ๊ปทัวร์ธรรมดาธรรมดานะครับซึ่งก็เหมือนกรุ๊ปทัวร์ทั่วไปครับแต่ว่าดันไปเจอกับกลุ่มก่อการร้ายครับที่ต้องการจะต่อรองกับรัฐบาลครับก็เลยเกิดเรื่องวุ่นวายทั้งหมดเกิดขึ้นนะครับหนังเรื่องนี้นะครับก็ทำให้เราเห็นนะครับว่าก็ต้องพยายามช่วยเหลือกันครับมีการวางแผนแล้วก็ต้องใช้ไหวพริบที่จะต้องช่วยเหลือทั้งตัวเองแล้วก็กลุ่มเพื่อนให้รอดกลับมานะครับแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายครับการช่วยเหลือจากรัฐบาลก็ดูมาล่าช้าเกินไปจนทุกคนที่อยู่ในทัวร์ก็ต้องได้รับบาดเจ็บทั้งร่างกายและจิตใจไปแบบสะบักสะบอมเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชมหนังเรื่องนี้แล้วนะครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับอยากจะให้เราเลือกหนังเรื่องไหนมาเล่าก็สามารถแนะนำได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าชอบหนังเรื่องนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมกอลัตต้องลาไปแล้วครับพบกันใหม่กับหนังตอนต่อๆไปสวัสดีครับ